ครั้งที่แล้วหลายๆคนรู้จักพิพิธภัณฑ์ศาลปกครองกันไปบางส่วนแล้วนะคะ ครั้งนี้เรามาติดตามในส่วนที่สองว่ามีอะไรกันบ้าง ตามดิฉันมาเลยค่ะ ในส่วนที่สอง วิวัฒนาการขององค์กรวินิจฉัยคดีปกครอง ภายหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลวงประดิษฐ์มนูธรรม หรือนายปรีดีพนมยงค์ ได้พยายามผลักดันให้มีการจัดตั้งองค์กรที่ทำหน้าที่พิจารณาข้อพิพาททางปกครอง ระหว่างรัฐกับเอกชน เช่นเดียวกับสภาแห่งรัฐของประเทศฝรั่งเศส และได้มีการตราพระราชบัญญัติออกมาหลายฉบับ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้ตราพระราชบัญญัติคณะกรรมการกฤษฎีกา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จัดตั้งคณะกรรมการกฤษฎีกา โดยมีกรรมการสองประเภท คือกรรมการร่างกฎหมาย และกรรมการวินิจฉัยร้องทุกข์ ซึ่งมีหน้าที่พิจารณาเรื่องราวร้องทุกข์ และพัฒนาหลักกฎหมายปกครอง เพื่อเตรียมการจัดตั้งศาลปกครอง
ในส่วนนี้ได้จัดแสดงเอกสารสำคัญที่เกี่ยวข้อง อาทิ ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีปกครองที่จะได้จัดตั้งขึ้น เป็นผลเนื่องจากพระราชบัญญัติว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก พระราชบัญญัติเรื่องราวร้องทุกข์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
และนี่คือเรื่องราววิวัฒนาการขององค์กรวินิจฉัยคดีปกครอง ครั้งหน้าเรายังมีส่วนที่สามให้ติดตามกัน ห้ามพลาดนะคะ